สวัสดีครับผม Ped Tv ฮะวันนี้เราจะมารีวิวรถกันอีกแล้วนะเหมือนเดิมนะอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมครับร้าน ที เอฟ วาย Premium Car อยู่ถนนแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการนะใครสนใจรถมือสองนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้ตามเงื่อนไขบริษัทนะครับคนติดแบล็คลิสต์ใช้เงินอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับขึ้นไปจนถึง เจ็ดหมื่น นะแล้วแต่ราคารถแล้วแต่ปีแล้วแต่เครดิตลูกค้าแต่อาชีพนะครับผม เดี๋ยวพี่เป็ดจะพาไปดูเชฟโรเลต New Shape เขาเรียกว่า New Shape ครับ cab เปิดได้นะ คันนี้นะผมบอกเลยนะว่าสายซิ่ง แบบ หมดคำบรรยายครับพี่เป็ดขับมาแล้วพี่เป็ดรู้ว่าคันนี้มันแรงจริงแต่เครื่องเดิมนะเครื่องเดิมแค่ remap เฉยๆภายห้องเครื่องเก็บมาเรียบร้อยฮะสีใหม่กริบล้อใหม่ยางใหม่ฮะเกียร์หกเกียร์นะเกียร์หกเกียร์นะครับอ่าก่อนที่เราจะไปดูรีวิวรถนะเราไปดู insert เรียกน้ำย่อยก่อนดีกว่าครับไปดูเลย โอเคไปเดี๋ยวพี่เป็ดพาไปรีวิวกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป นี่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 คันนี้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 นี่นี้ เดี๋ยวพี่เป็ดจะถอยออกมาให้ดูเลยนะ เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูเลย อ่าโอเคครับพี่เป็ดถอยรถออกมาจอดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่เป็ดจะพาไปรีวิวกันเลยนะคันนี้นะ Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แปลงหน้าเป็น MY ปี สิบแปด นะคันนี้นะ ราคาผ่อนเบาๆเลยครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยไป คันนี้นะครับเชฟโรเลตนะมาพร้อมกับสีแดงนกแก้วนะครับสีแดงนกแก้วนะที่เขาเรียกกันสีแดงนกแก้วนะมาพร้อมกับ แม็กนะครับ ซี อี ยี่สิบแปดนะขอบสิบเจ็ดนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะ ดูรอบรถกันเลย มาพร้อมกับ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับผมนี่คาร์บอนนะ คาร์บอน by มอนต้าช็อปนะครับสวยๆเลยคาร์บอนแท้นะอันนี้คาร์บอนแท้นะครับผม โอเคมาดูเราเราดูรอบคันก่อนนะ จัดทรงมาสวยๆเลยนะคันนี้จัดทรงมาสวยๆเลยนะครับผมสีสวยๆบาดใจเลย แม็กก็สวยยางก็ใหม่นะฮะนี่ครับผม โอเคกระจกมองข้างนะฮะมีไฟเลี้ยวนะครับผมโอเคเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะฮะจัดทรงมาแล้วเรียบร้อยนะสวยๆซิ่งๆเลยนะครับผมนี่ ตัวซิ่งๆเราดูท่อเนี่ยท่อท่อเรามาดูท่อกันนะครับอ่าก้มหน่อยนึง นี่ครับท่อเรานะ ท่อหน้าเพลานะครับท่อหน้าเพลาโหลดมาเรียบร้อยครับผม ท้ายเดิมๆเลยนะครับท้ายเดิมๆเลย คันนี้นะเชฟโรเลตนะ สองจุดห้า นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับผมโอเคเป็นไงครับสวยไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผม ใครสนใจนะคันนี้นะลูกค้าเครดิตดีนะจัดได้เต็มนะครับเครดิตดีนะต้องดีจริงๆนะจัดได้เต็มนะครับผม นี่ดูเราดูนะ คันนี้แคปเปิดได้นะครับนี่ อ่า เราไปดูภายในกัน คันนี้มาพร้อมกระจกไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยเดิมเลยเดิมสนิทเลยนะคันนี้รถเดิมๆเลยนะครับผม เดิมหมดเลยนะฮะดิฟฟี่ไม่มีนะครับตรงนี้เป็นที่เก็บของนะเป็นคาร์บอนด้วยนะครับอากันน่านะอากันน่านะคาร์บอนปีศาจนะครับผม เบาะเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้านะคล้ายๆกับไม่หยีนะเบาะผ้าเดิมๆเลยนะรถคันนี้นะครับ นี่ครับภายในข้างในรถครับผมสวยๆเลยคันนี้เดิมๆเลยครับผม เครื่องเดิมแค่ remap นะโอเคนี่ครับปรับไฟนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวพี่เป็ดสตาร์ทให้ดูนะครับผม อ่าเอานี้อาจจะร้อนหน่อยนะ พี่เป็ดสตาร์ทให้ดูครับผม อ่าเดี๋ยวดูหน้าจอนะ รถคันนี้คลัตช์ทองแดงนะคลัตช์ทองแดงบอกก่อนว่าเป็นคลัตช์ทองแดงนะครับไม่ได้คลัตช์เดิมนะ ยังไงครับรถคันนี้วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นเก้านะเจ็ดหมื่นเก้าเองนะรถคันนี้นะครับผม มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับอ่า เดิมหมดทั้งหมดกับภายในนี่เดิมหมดเลยนะเดินสนิทเลยนะครับผมอ่า โอเคแล้วระดับกันก่อนกว่าเสียงดังเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องครับ โอเคฮะเดี๋ยวพี่เป็ดพาไปดูห้องเครื่องนะห้องเครื่องมาดูห้องเครื่องกันมาเราไปดูห้องเครื่องกัน นี่ห้องเครื่องนะ ถ้าเราชอบสายซิ่งชอบกระโปรงคาร์บอนนะเราก็ต้องมีอันนี้นะนี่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 ต้องแกะอันนี้ครับ สายซิ่งจะรู้นะโอเค ห้องเครื่องสวยแค่ไหนนะโอเคเราดูห้องเครื่องกัน มา เราเปิดเลย อึ๊บอ่าสายซิ่งจะรู้นะไม่มีให้ที่ค้ำนะ <laughs> ห้องเครื่องคันนี้นะฮะนี่ครับเครื่องเดิม สองจุดห้า นะ เก็บภายในสวยๆเลยนะฮะภายในสวยๆเลย กองเปลือยนะครับผม หม้อพักน้ำนะ หม้อน้ำมันนะครับผมมาพร้อมกับเดินท่อสวยๆเลยนี่เลยครับ มาพร้อมกับอินเตอร์เดิมนะอินเตอร์เดิมนะครับพี่บอยบอกว่าอินเตอร์เดิมนะครับหูจับสวยๆเลยนะ นี่นะครับเดิมๆนะรถคันนี้เดิมๆนะแค่ remap มาเฉยๆนะโอเค โอเคครับคันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เราอยู่ที่ร้าน พี เอฟ วาย Premium Car นะครับผม สนใจสอบถามได้เลยหรือ inbox หรือโทรที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สองนะ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด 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 หกพี่บอลรอรับสายอยู่เหมือนเดิมร้านเราอยู่ถนนแพร่กษาสมุทรปราการนะครับสุดฝา ร้านเราอยู่ถนนแพร่กษาสมุทรปราการนะครับผม คันนี้นะราคานะฟังนะคันนี้ราคานะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ เครดิตดีจัดได้เต็มนะครับผมไม่มีเครดิตดาวห้าหมื่นบาทนะ เครดิตเสียออกไม่ได้นะครับคันนี้ใครสนใจสอบถามได้เลยที่เพจ พี เอฟ วาย Premium Car นะหรือโทรปรึกษา ศูนย์ แปด สอง แปด หนึ่ง เจ็ด แปด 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 หก นะโอ้โหวันนี้แดดร้อนมากเลย อ่ะ โอเคคลิปต่อไปเราจะมารีวิวอะไรนั้นเดี๋ยว พี่เป็ด จะเกริ่นในเพจแล้วกันนะหรือใน YouTube นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เป็ดเหมือนเดิมนะคลิปต่อไปเราจะมารีวิวขนาดนั้น รอชม ในช่อง YouTube ของพี่เป็ดเลยพิมพ์ค้นหาใน YouTube นะช่องพี่เป็ดนะ P E D T V นะใช่ไหมพี่บอย
ใช่ครับ
พี่บอยไม่มีส่วนร่วมไม่อยากส่วนร่วมของเขาเลยพี่บอยเนี่ย
ไม่ไหวครับช่วงนี้
พี่บอยบอกว่าผมงอกใช่ไหม
ยังไม่หายป่วยครับ
ยังไม่หายป่วย <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ยืนนานไม่ได้
subscribe ให้พี่เป็ดด้วยนะฮะคลิปต่อไปเราจะมารีวิวอะไรนั้นหรือเราจะไปเที่ยวหรือจะไปไหนนะเดี๋ยวพี่เป็ดมาบอกอีกทีก็บอกวันนี้บ๊ายบาย